สวัสดีครับ ผมเอกรินทร์ ชัยกิจพัฒนากุล จัดทำชมรมพระเครื่องรัฐบาลประเทศไทยเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อขบวนการการสร้างงานหรือการบริหารงบประมาณ ด้วยลิขสิทธิ์หรือกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ และการพัฒนาเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อขบวนการบ่อนการพนันหรือคาสิโนหรือ ขบวนการ ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ผมบันทึกหลักฐานถึงพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติสูงสุด ถึง พลเอกสร่างเนียมประดิษฐ์ ประธานกรรมาธิการร่างงบประมาณ ปี 2566 ซึ่งปัจจุบันนี้วันที่ 26 มีนาคม 2566 มีขบวนการที่ถูกต้องต่อขบวนการ Facebook 0902091805 หรือ 0955971484 เพื่อให้เกิด ขบวนการเจรจาหรือการวิเคราะห์หรือการหา เหตุผลในการนำเสนอ ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชน100 ล้านกว่าชีวิตทั่วโลก ได้รับข่าวสารเกี่ยวกับ วิธีการ ของ กระบวนการพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว K10 ในการ จัดทำ โครงการที่ถูกต้องตามกฎหมายและเป็นประโยชน์ต่อข้าราชการ2 ล้านชีวิตหรือเป็นประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทย60 ล้านชีวิตในการเลือกตั้ง ที่จะมีขึ้นวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 และจะมีขบวนการที่สามารถเป็นประโยชน์ต่อ รัฐสภาและเป็นประโยชน์ต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นประโยชน์ต่อขบวนการนักกฎหมายเป็นประโยชน์ต่อขบวนการเยาวชนเป็นประโยชน์ต่อขบวนการพระเครื่องแห่งประเทศไทยหรือสมาคมพระเครื่องแห่งประเทศไทย มีความคิดเห็นยังไงกับขบวนการชมรมพระเครื่อง รัฐบาลประเทศไทย ผมเอกรินทร์ ชัยกิจพัฒนากุลนำเสนอพระวัดสุทัศน์ เป็นขบวนการประติมากรรมของชนชาติจีน พระองค์นี้มีการสร้างประมาณ หลายสิบปีแต่ศิลปะได้มาจากต้นตำรับของสถาบันราชวงศ์ที่มียาวกว่า500 ปีหรือ1,000 ปีซึ่งพระองค์นี้อยู่ในขบวนการเป็นพิมพ์พิเศษ หมายถึงว่าเป็นการหล่อพิเศษแต่สร้างตอน ประมาณ หลายสิบปีแต่มีโค้ดข้างหลัง โค้ดดอกจันและมีหมายเลข ตอก956หรืออะไร956แล้วมีดอกจันนี่ครับคือประติมากรรมของชนชาติจีน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นพุทธศาสนา ที่มีพลังใน การ ดำรงชีวิตประจำวันของ นายอิทธิพลบุญประคองไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการ จังหวัดชัยนาทนทีมนตรีวัฒน์หรือเป็นนายอำเภอ ที่ได้รับการนำเสนอวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับ พระเครื่อง องค์นี้มีขบวนการที่ลงโฆษณาหลายหน่วยงานราชการ มีศิลปะที่ เป็นที่ เคารพนับถือของชนชาติจีนก็คือหรือของเวียดนามหรือของประเทศ อเมริกาหรือประเทศรัสเซียมีความคิดเห็นกับขบวนการศิลปะ ของชนชาติไทยในการพัฒนาคุณภาพเพราะปัจจุบันเนี้ย กรรมาธิการร่างงบประมาณเขารู้อย่างเดียวคือขบวนการคอร์รัปชันงบประมาณและขบวนการของประชาชนที่มาจากขบวนการกรรมาธิการร่างงบประมาณเขานับถืออย่างเดียวคือ คณะกรรมาการที่การร่างงบประมาณคอร์รัปชันงบประมาณไม่ผิดกฎหมาย แต่นักโทษ8ชีวิตที่มาจากกรรมาการที่การร่างงบประมาณ คือบุคคลได้ รับผลกระทบ8 ปีกว่างานทำหน้าที่ของกรรมาธิการร่างงบประมาณหรือประชาชนที่มาจากกรรมาธิการที่การร่างงบประมาณนั้น รู้อย่างเดียวคือคุณค่าของการคอร์รัปชันงบประมาณคุณค่าของการลักขโมยของคุณค่าของการค้ายาเสพติดคุณค่าของการเปิดบ่อนการพนัน และปัจจุบันนี้ตำรวจทหาร รู้อย่างเดียวคือกรรมาธิการร่างงบประมาณของพลเอกสร่างเนียมประดิษฐ์ คือความถูกต้องต่องบประมาณปีละ3 ล้านล้านบาท และนายอิทธิพลบุญประคอง จะมีความยุติธรรมต่อนายพรเพชรวิชิตชลชัยยังไง จะมีความยุติธรรมต่อนายชวนหลีกภัยยังไงต่อขบวนการเรียกรับผลประโยชน์ 2% 3% นายพรเพชรวิชิตชลชัยอาจจะได้รับผลประโยชน์ 2% จากขบวนการของกรรมาธิการร่างงบประมาณ แต่ผลเสียผลประโยชน์คือเยาวชนทั่วประเทศไทย หรือข้าราชการ ที่ต้องการเปิด บ่อนการพนันหรือข้าราชการที่ต้องการค้ายาเสพติดหรือ ข้าราชการที่ก็ต้องการ เก็บเงินกู้หรือปล่อยเงินกู้ พระเครื่องไทยเบอร์7มีประโยชน์ต่อขบวนการของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว K10 ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน100 ล้าน200 ล้าน300 บาทล้าน ตามขบวนการปีละ3 ล้านล้านบาท แต่งบประมาณ100,000,000,000 บาทถูกคอร์รัปชันโดยขบวนการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรืออาคารรัฐสภาแบ่งกับสสสมาชิก500ชีวิตเงินเดือนที่ได้รับ 300,000 บาทต่อเดือน เปรียบเทียบกับเยาวชนเปรียบเทียบกับข้าราชการชนชั้นระดับล่างมีเงินฐานเงินเดือนเดือนละหมื่น แล้วประชาชนสังคมข้าราชการชนชั้นระดับล่างจะมี คุณค่า และประโยชน์เพื่ออะไร ในเมื่อกรรมาธิการร่างงบประมาณร่างกฎหมายให้สส มีวิถีชีวิต ที่ผิดปกติเงินเดือน 300,000 ไม่พอใช้ เหมือนชวนหลีกภัยมีเงินเดือน 300,000 กว่าบาทหรือ 400,000 กว่าบาทแต่เงินเดือนท่านไม่พอใช้ท่านไปรับงบประมาณในการ